เห็นไหม ขายชิ้นเลยทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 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 เนี่ยเออยัง เออยัง เออยัง เอายัง เชื่อเชื่อ เชื่อ ลาดเลย ลาดเลย ไป เลื่อนกับเลื่อน กับเลื่อนกับเลื่อน คนนะ กับเลื่อนแล้วนะว่าไหม นี่ก็เป็น นี่ยังอ่ะ เดินเลยเดินไปเลยเดินไปเลยไป ไปเลย ไปนี่นี่ไป ไป ไปเลยไป ไปเลยไป ไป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  อ่ะไป กลับไป หยุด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  หยุดไปไป เน่าเน่า โซ่ มันมันฮ้อนละ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคน อ่าคนเชื่อมา คนนะ อยู่ผู้ได้ครับ คนนะ โอเคไหม ทุกคน ขายเสื้อผ้า ขายอาหาร ทุกอย่างมีหมดเลยทุกคน นะตอนนี้กำลังเดินไปข้างล่างนะทุกคน นี่เอ้ย มานี่ นี่ไปไปงานไป นี่ไปงานไป เดินไปตลาด สักน้อยเดินไปตลาดได้ทุกคน ตอนนี้กำลังเดินไปตลาดเมืองปากแบง ธรรมชาติทุกคน ธรรมชาติเมืองปากแบงนะทุกคน เป็นธรรมชาติขายเครื่อง ขายของนะทุกคน รองเท้าขายเกิบ ทุกคน ไปไปไปลูกโกมา โกมา ครับโกเลยครับโกเลยลูก เลยครับโกเลยทุกคนกดไลค์กดแชร์ใครเลย กดเลยทุกคน ประเทศลาวทุกคน นะ ดูการขายเครื่องนะไปไปไปกลับเงินปุยปุยไปตลาดเรา ไป เด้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 เห็นบ่ ไหน เอ้ยไก่เด้เด้ไก่เด้ กะเอ กะเอ เอ เอมา มาลงมาลงมา จะเออะไหมอึ๊บ เออจะเออะไหม ไหนไหนไหน ทุกคนเด้อทุกคนนี่ เออะไหม จะเอ เด้เด้ ขายเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าเลยทุกคน มาเด้อทุกคน เด้อ นะ นี่วันนี้ไปเรียนก่อนเด้อแบบนี้ทุกคน ไปเรียนก่อนนะ คุณนะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับไป ไลค์กดแชร์นะครับ ไลค์กดแชร์นะครับห้องแก้มพอได้ เดี๋ยวพอได้ เช็ดแด นะครับทุกคน เดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน ทุกคน ทุกคนนะ